พามาดูไร่ข้าวโพดนะคะทุกคน ออกดอกหัวแล้วค่ะ ติดฝักแล้วด้วย นะคะ อันนี้แปลงใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ติดฝักแล้วนะ อันนี้พอดีค่ะ พอดี พอฝนยังมีอยู่นะคะ จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่ นี่ค่ะ ติดฝักแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่อันเดิน พาเดินไปรอบๆเนาะ อันนี้ของเขาผืนใหญ่อยู่ อันนี้ของนาค่ะ นี่ปลูกมะม่วง มะม่วงหน้าไร่ด้วย <laughs> นะคะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ต้น ต้นงาม ฝักก็ใหญ่นะคะ เนี่ย อ๋อ มันอยู่ที่ พื้นที่เนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม ฝักใหญ่ นี่ค่ะ ฝักใหญ่แล้วเนี่ย โอ้โห ตรงนี้งามมาก ลงไปได้ไหม นะ พี่อันจะพาไปดูใกล้ๆ นี่ ได้ได้ได้ เนี่ย ฝักใหญ่มาก เนี่ย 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 อันนี้ยังไม่ใหญ่มาก แต่อันนี้ใหญ่แล้ว นี่ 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 ฝัก โอ้โห มีทุกต้นเลย นี่ โอ้โห ฝักใหญ่สุดยอด นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่จะเจริญเติบโตได้อีกนะคะเนี่ย นี่ อืม โซนนี้ดีมากค่ะ โซนนี้ นี่นี่ โซนนี้ติด เนี่ย ติดฝัก ติดฝักตลอดแนวนะคะ นี่ เดี๋ยวพี่อันพาไปดู นี่ มาชื่นชม อ่า ข้าวโพดเขา <laughs> ของพี่อันก็มี แต่ว่าเป็นรุ่นหลังค่ะ รุ่นที่ยังไม่ได้ ยังไม่ติดฝักเนาะ อันนี้เขาปลูกก่อน เนี่ยเขาปลูกก่อน เขาก็เลยแบบ ติดฝักก่อนเนาะ นู่น นี่ค่ะ นะ ให้ดูใกล้ๆ ตรงนี้ก็จะได้จบคลิปนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็มาชมข้าวโพดนะคะ ตอนนี้ติดฝักแล้วค่ะนะคะ โอ้โห สุดยอด <laughs> สุดยอดค่ะ วันนี้ก็พามาชมข้าวโพดเนาะ ได้ผลแล้วค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องอัญชสา ชาแนล ลูกแมวเฉาก๊วยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ